Mission to the Moon. Continue with your mission.
five minutes good time ช่วงเวลาดีๆใน ห้า นาที ไม่ว่าเวลาจะเปลี่ยนไปแค่ไหน โลกแห่งการทำงานจะก้าวหน้าไปเท่าไหร่ แต่หนึ่งทักษะที่ยังคงความสำคัญอยู่เสมอ คือทักษะแห่งการนำเสนอ แต่คนทำงานไม่น้อยกลับเจอปัญหาเหล่านี้อยู่ ไม่มีความมั่นใจถ่ายทอดเรื่องราวไม่ได้ตามที่ต้องการ การเล่าเรื่องไม่น่าดึงดูด หากคุณเป็นหัวหน้างานเป็นทีมลีดหรือเป็นผู้นำองค์กรที่ต้องการจะพัฒนาทักษะแห่งการเล่าเรื่องให้ตรงใจผู้ฟังนะครับ มาร่วมเรียนรู้ทักษะนี้ไปกับผมรวิศ หาญอุตสาหะในคอร์ส Business Storytelling for Leaders เพิ่มคุณค่าให้เรื่องเล่าด้วยศาสตร์แห่งการเล่าเรื่องแบบ On-site รุ่น สอง สามารถสมัครและอ่านรายละเอียดเพิ่มเติมได้แล้ววันนี้ที่เว็บไซต์ mission to the moon dot co หรือ ไลน์ Official at mission to the moon สวัสดีครับ five minutes นะครับ คุณอยู่กับรวิศ หาญอุตสาหะครับ วันก่อนผมไปเจอบทความหนึ่งใน Harvard Business Review นะครับที่ผมคิดว่ามีประโยชน์มาก แล้วผมเองก็พยายามที่จะ นำมาปรับใช้นะฮะเพราะว่าผมอ่านแล้วผมก็แบบ รู้สึกแบบ เออ เราก็ยังทำได้ไม่ค่อยดีนะครับ บทความนี้เนี่ยเป็นพูดถึงการว่าเรื่องเล็กๆน้อยๆที่จะทำให้คนที่อยู่ในที่ทำงานเพื่อนร่วมงานพนักงานของเราเนี่ยมีความสุขมากยิ่งขึ้นนะครับ ผู้เขียนเนี่ยก็เป็นอาจารย์อยู่ที่ Harvard นี่แหละนะครับเขาบอกว่าลองจินตนาการสถานการณ์แบบนี้นะฮะมีพนักงานชื่อโรเบิร์ตก็ได้นะครับมาทำงานในวันครบรอบ สิบ ปีในการทำงานของเขา พบบัตรของขวัญพร้อมโน้ตติดอยู่ที่ทำงานนะครับโน้ตมาจากหัวหน้า รับรู้ถึงวันครบรอบนะครับแต่ว่าเมื่อเขาเปิดข้อความในโน้ตก็ไม่มีข้อความขอบคุณหรือแสดงความยินดีก็เป็นแค่การ์ดธรรมดาเขาก็รู้สึกแบบเฉยๆอะไรแบบนี้นะครับ เขาบอกว่าแม้ว่าบริษัทส่วนใหญ่จะมีโปรแกรมแบบนี้อยู่แล้วนะฮะชื่อแบบแบบให้อะไรพนักงานอยู่แล้วเนี่ยแต่ก็มักจะได้รับปฏิกิริยาเหมือนกับที่โรเบิร์ตก็คือ แทนที่จะทำให้ความรู้สึกชื่นชมมีความหมายแต่กลับกลายเป็นเหมือนกล่องไอ้กล่องที่ คล้ายๆกับต้องติ๊กถูกอะนึกออกไหมเป็นแบบ checklist อะนะฮะแล้วก็ไม่ได้เชื่อมโยงอะไรกับความสำเร็จหรืออะไรของพนักงานนะครับ บางบริษัทก็พยายามทำให้ดีขึ้นนะครับมอบรางวัลนะฮะอะไรแบบนี้นะครับแต่แนวทางนั้นก็มีปัญหาเช่นกันรางวัลเนี่ยถูกมองว่าบางทีนะฮะเป็นโอกาสสำหรับคนที่เป็น A-list เป็น elite ในกลุ่มเล็กๆนะครับพนักงานส่วนใหญ่ก็ยังถูกละเลยและมองข้ามอยู่ดี หากผู้จัดการสามารถนะฮะผู้จัดการของคุณโรเบิร์ตเนี่ยนะฮะ สามารถทำให้พนักงานจำนวนมากรู้สึกชื่นชมได้นะครับ เอ่ออันนี้จะมีประโยชน์มากนะฮะ ซึ่ง ในงานพัฒนาองค์กรซึ่งผู้เขียนเนี่ยเขาถนัดเนี่ยนะครับเขาบอกว่าเขาสังเกตเห็นว่า manager หรือว่า director จำนวนมากเนี่ยหรือแม้กระทั่ง ซี อี โอ เองเนี่ยพยายามทำให้พนักงานรู้สึกว่า สิ่งที่พวกเขาทำเนี่ยมีมีคุณค่านะฮะแต่ว่าพอลองไปสำรวจลึกๆดูแล้วเนี่ยนะครับการรับรู้ถึงความขอบคุณเหล่านั้นเนี่ยอาจจะไม่เพียงพอนะครับมันมีช่องว่างนะฮะระหว่างหัวหน้ากับลูกน้องอยู่นะครับซึ่งมันมีความซับซ้อนมากเลยนะฮะข้อแรกนะครับมีความแตกต่างอย่างมากระหว่างจำนวนนะฮะของ manager ที่ชื่นชมพนักงานและจำนวนของพนักงานที่ได้รับการรู้สึกชื่นชมแปลว่า manager อาจจะรู้สึกว่าเขาชมเขาชมลูกน้องเยอะแยะแล้วนะฮะแต่ว่าพนักงานไม่รู้สึกแบบนั้นนะครับ เขาคาดการณ์ว่าเรื่องนี้คือมันเป็นคล้ายๆกับที่ผมเล่าตัวอย่างให้ฟังอ่ะ คือคือคือคนรับรู้สึกว่ามันเป็นเหมือน มันดูไม่ค่อยจริงใจอ่ะอย่างนี้ดีกว่านะครับประการที่สองเนี่ย manager จำนวนมากเนี่ยบอกว่าการชื่นชมเนี่ยดูเหมือนว่าจะซับซ้อนมากบางคนมีปัญหาในการที่จะ balance นะฮะข้อเสนอกับการพัฒนากลัวว่าจะส่งผลไปให้พนักงานสับสนว่าชื่นชมเสร็จแล้วแปลว่าพวกเขาจะไม่พัฒนานะฮะ หรือว่าอะไรแบบนี้นะครับเพราะฉะนั้นเขาเลยบอกว่าท่ามกลางความปั่นป่วนพวกนี้ในเชิงความคิดเนี่ยนะสิ่งที่ ทำง่ายๆนะครับและเหล่า manager ควรจะทำมีอะไรบ้างอันที่หนึ่งนะครับ คือคุยให้เร็วคุยให้บ่อย คุยให้เร็วคุยให้บ่อยในนี้ก็คือว่าแม้ว่าการทักทายพูดคุยกับพนักงานโดยเป็นประจำเนี่ยอาจจะดูเหมือนว่าจะทำให้ประสิทธิภาพแย่ลงนะครับแต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ย แค่พนักงานรู้สึกว่าเขามีตัวตนเพราะว่าหัวหน้าเนี่ยพูดคุยกับเขาอยู่เสมอๆนะครับถามไถ่สารทุกข์สุขดิบนะฮะและเวลามีปัญหาอะไรก็เข้ามาชาร์จได้เร็วเนี่ยนะฮะอันเนี้ยทำให้เขามีรู้สึกมีคุณค่ามากขึ้นนะครับข้อที่สองคือการให้ข้อเสนอแนะที่สมดุล พนักงานต้องการรู้ว่าสิ่งที่พวกเรากำลังทำพวกเขากำลังทำทำได้ดีนะฮะและสิ่งที่พวกเขาต้องปรับปรุงคืออะไรนะครับดังนั้นเนี่ยเวลาให้ feedback หรือให้อะไรต่างๆเนี่ยนะฮะมันจะต้องมีการให้ในลักษณะที่หนึ่งคือไม่สับสนคือไม่ให้ message บวกลบพร้อมกันแต่ว่ามีน้ำหนักในเชิงสมมติเราดูปริมาณสามเดือนอย่างเงี้ยนะฮะมันจะต้องมีความสมดุลในระดับหนึ่งนะครับซึ่งอันเนี้ยอย่างที่บอกนะครับเวลาให้ต้องให้แล้วเขาต้องไม่สับสนหมายถึงว่าพอพูดไปแล้วเขาต้องรู้ว่าสิ่งนี้คือสิ่งที่ชมหรือสิ่งนี้คือสิ่งที่บอกว่าควรปรับปรุง นะครับอีกการหนึ่งคือการพูดถึงโอกาสในการเติบโตในหน้าที่การงานนะครับเวลาเราได้รับคำชื่นชมได้อะไรอย่างนี้เนี่ยนะครับ สิ่งที่ควรจะตามมาหลังจากนั้นคือมันชมอย่างเดียวไม่ได้มันก็คือ คุณทำงานดีคุณได้รับคำชื่นชมแล้วไงต่อ นะฮะ คำว่าเติบโตในหน้าที่การงานเนี่ยอาจจะไม่ได้หมายถึงการโปรโมทหรืออะไรแบบนี้ก็ได้นะผมเข้าใจว่าคนเรามันไม่ได้สามารถโปรโมทคนทุกคนได้ทุกปีใช่ไหม แต่ว่ามันสามารถทำหลายๆรูปแบบนะครับเราก็ต้องไปดูว่ามันเหมาะยังไง อันที่สี่เนี่ยคือ flexibility นะครับการให้ความยืดหยุ่น กับพนักงานเนี่ยมันไม่ได้ส่งผลต่อคุณภาพชีวิตของพนักงานเพียงอย่างเดียวนะครับแต่มันส่งผลต่อสิ่งหนึ่งที่มันเป็น message ที่สำคัญโคตรๆเลยเนี่ยนะครับก็คือ เราไว้ใจคุณนะ ข้อต่อมาก็คือว่า เอ่อเวลาจะทำอะไรกับใครเนี่ยขอให้ทำด้วยความจริงใจจริงๆนะครับเขาบอกว่าให้ปฏิบัติเหมือนที่คุณจะปฏิบัติกับคนใน คนคนที่เป็นเพื่อนสนิทคุณหรืออะไรแบบนี้เช่น ถ้าชมก็ขอให้ชมแบบเหมือนเวลาคุณชมเพื่อนสนิทจริงๆนะครับถ้าคุณอยากจะเขียนการ์ดก็ขอให้เขียนด้วยตัวเองซึ่งเรื่องพวกนี้ถือว่าเป็นสิ่งที่ค่อนข้างสำคัญ สิ่งที่ควรหลีกเลี่ยงนะครับเวลา manager จะชมพนักงานหรือว่าหรือว่า ข้อผิดพลาดบ่อยๆนะครับข้อที่หนึ่งคือทำโดยไม่จริงใจเป็นการพูดแบบกว้างๆนะฮะ แบบพูดเป็นเหมือนชมไปกว้างๆอะไรแบบนี้นะครับแต่ไม่ลง detail ไม่ลง specific เฉพาะเจาะจงนะครับ การจะชมเขาหรือว่าให้ความชื่นชมกับใครก็ตามเนี่ยมันต้องลง detail เพราะว่าคนนั้นเนี่ยแปลว่าเขากำลังได้ คำชมที่พิเศษกว่าคนอื่นอยู่ถ้าคุณชมไปกว้างๆแบบนี้ทุกคนก็จะรู้สึกว่า ก็ ไม่ก็เหมือนกันหมดนะครับ อีกอันหนึ่งก็คือว่าอย่าอย่าละเลยขั้นตอนมาตรฐานของบริษัทเด็ดขาดเช่นการประเมิน การเสนอชื่อพนักงานเพื่อที่จะได้รับการโปรโมทนะครับการทำอะไรพวกนี้นะฮะถ้าเกิดว่าคุณไม่ทำเพราะว่าคุณบอกว่าคุณยุ่งมาก สิ่งที่พนักงานจะรู้สึกก็คือว่าโหหัวหน้าไม่ไม่สนใจเราเลยนะครับ อีกอันนึงนะครับคือปล่อยให้พนักงานรู้สึกโดดเดี่ยวเวลาเราเป็นหัวหน้าในหนึ่งในหน้าที่สังเกตก็คือว่าใครกำลังถูกเหมือน แบ่งออกไปจากกลุ่มอะนะฮะเพราะว่าการทำงานก็เป็นสังคมชนิดหนึ่งและมนุษย์ต้องการสังคมอยู่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นใครก็ตามที่ถูกโดดเดี่ยวไปหัวหน้าต้องรีบไปชาร์จ นะครับ อันที่สี่ก็คือว่าการเปลี่ยนแปลงกระทันหันของเรา นะครับต้องระวังต้องระวังนะครับมันต้องอธิบายได้ว่าทำไมท่าทีของคนคนหนึ่งเรากับคนคนหนึ่งเปลี่ยนไปไม่ว่าจะเป็นบวกหรือลบเพราะว่าถ้าเกิดว่าทำผิดไปปุ๊บเนี่ยมันจะถูกตีความไปเยอะมากและข้อสุดท้ายซึ่งง่ายมากก็คือมีอะไรไม่พูดกันตรงๆถ้าเราต้องการจะทำอะไร เพื่อชื่นชมพนักงานก็พูดกับเขาตรงๆจะให้เขาปรับปรุงก็พูดตรงๆแต่หลายคนเนี่ยชอบอ้อมโลกนะฮะชอบอ้อมโลกชอบแบบพยายามจะใช้สัญญาณนู่นนี่ต่างๆนานาซึ่งไม่ดีเลยควรจะใช้การพูดกันตรงๆนะครับผมเองได้อ่านบทความนี้แล้วเนี่ยนะฮะก็สั้นๆแหละนะแต่ว่าผมรู้สึกว่ามันก็เตือนสติผมได้เยอะเพราะผมเองก็มีข้อบกพร่องมากมายเลยที่พูดมาเนี่ยนะครับก็จะพยายามไปปรับปรุงให้ดีขึ้นนะครับ ขอบคุณที่ติดตาม five minutes นะครับสวัสดีครับ
Mission to the Moon. Continue with your mission.
five minutes good time ช่วงเวลาดีๆในห้านาที